สวัสดีค่ะ อัปเดตนิดนึง ความคืบหน้ายังไปแบบช้าๆนะคะ อขออนุญาตพูดภาษากลางเด้อค่ะเด้อ พูดภาษากลางนะคะ สวนหย่อมพ่อใหญ่นะคะ คือ สวนหน้าบ้าน นี่เป็นแค่ แบบ temporary นะคะ คือแบบว่า ยังไม่แน่นอนจะต้องย้ายอีกค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือตั้งแบบว่าให้ดูแบบว่าสวยงามระหว่างเวลามาทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมีเก้าอี้สองอัน แป๋วกับพ่อใหญ่นั่งนี่ นี่สวนหย่อมแกน้อยๆสวนหย่อมน้อยๆนะคะ เอามาตั้งไว้เพื่อชั่ว ชั่วคราวเฉยๆนะคะ อ่า ต้นอันนี้ก็จะย้ายเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือตั้งแบบชั่วคราวเนาะ เอาแบบ กระจัดกระจายไปทั่วค่ะ แต่ตรงนี้ก็แบบว่าให้แบบว่าร่มรื่นสวยงามนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมีต้นตะไคร้หอมด้วยกันยุง อันนี้ นี่ค่ะ แกก็เอาโอ่งเอาอะไรมา น้ำจากข้างบน สวนหย่อมนะคะ ก็ แล้วทีนี้วันนี้นะคะก็พากันมาเอา เอ่อ ดายหญ้านะคะ ตรงนั้นยังไม่ได้ทำนะคะ ตรงนั้นนะคะ ตรงที่แบบว่าศาลนะคะ ศาลเจ้าที่ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวจะพากันทำค่ะ แต่รออีก เอ่อ เอ่อ พรุ่งนี้ก็จะได้ไปกุมภาวาอีก ธุระเยอะมาก ไม่รู้ไปไหนมั่งเนาะ ธุระเยอะจริงๆค่ะ ดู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 ไอ้เจ้าไลเวอร์ ประตูเปิดไม่ออกนะ ไปออกไอ้ตรงอันนั้นแหละ ชอบยิงชอบโดด โอเคค่ะ มาดู มาดู ตอนกลาง ตอนเช้าก็จะทำหลังบ้าน ตอน
Can you tell it's been raining?
อย่า <laughs> ฝนตกค่ะ ฝนตกเมื่อวานฝนตกไฟฟ้าดับ นานมาก แล้วทีนี้ก็นี่เห็นไหม หญ้า พ่อใหญ่ก็จัดการนี่ค่ะ ดึงเอา ไอ้พวกที่นี่ แปลไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ลืมแล้วก็ไม่ได้เอามา
Here's my compost heap. The only problem is I've got to move it again.
อืม โอเคค่ะ นี่ค่ะ แกทำแบบ เนี้ยบเลยอ่ะ พากันทำแบบเนี้ยบเลยอ่ะ ก็เลยแบบว่า ใครใครที่เคยดูคลิปพ่อใหญ่เอาหญ้านะ ดายหญ้านะ รับรองเลยว่าแกเนี้ยบมากๆเลย ใช้เวลาแบบนานมากนี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเอาไอ้ต้นหอมต้นอะไร ผักชีต้นหอมอะไรมาปลูกชั่วคราวเพื่อเผื่อจะได้กินเนาะ ได้เก็บกินได้เก็บใช้เนาะ เพราะว่าแกบอกว่าดินดีมากเลย ไอ้ไส้เดือนเยอะมาก ไส้เดือนเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สายคือสายอินเทอร์เน็ตนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือสันนิษฐานกันนะคะว่านี่ค่ะ เป็นสายอินเทอร์เน็ตเนาะลงมา อันนี้เสาอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าคิดว่าเจ้าของเก่าเขาอะเดินสายไฟ เดินท่อน้ำ เอ่อ ตรงคอนกรีตค่ะ ตรงถนนเลยนะคะ แล้วทีนี้สายไฟสายนี้ก็คือสายอินเทอร์เน็ต ยังหาไม่เจอค่ะ คิดว่ามาด้วยกันไปด้วยกันนี่เป็นสายเหลืองนะคะ อ่า แก อ่า เจ้าของบ้านเอาสายไฟใส่ในสายเหลืองแล้วก็เดินไป ประมาณนี้นะคะ นี่เพราะว่าเจอตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นคล้ายๆกับว่าแกเดินมาทาง อ่า ไอ้สาย ไอ้ใต้ดินมาใต้ถนนมาอะไรประมาณนี้ นี่ อันนี้คือแกทำนะคะ มีคนคอมเมนต์มาเหมือนกันถามว่าทำไมเสาไฟอยู่ในบ้าน เพราะว่า เอ่อ เจ้าของเก่าเขาอะทำไว้แบบว่าให้แบบว่าเอาแบบตั้งฐานดีๆ จะได้แบบว่าไม่ล้มไม่อะไร แล้วก็ต่อ ต่อเข้ามาเป็นสายอินเทอร์เน็ตต่อเข้ามา ประมาณนี้นะคะ นี่ ก็ไม่เกะกะอะไรก็อยู่แบบข้างๆ ก็ไม่ถึง ไม่ถึงกับว่า อ่า เห็นแบบว่า ไม่ได้สวยงามอะไรมากมาย แต่ก็อยู่ข้างๆอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ไม่ต้องดราม่านะคะ ไม่ต้องดราม่าว่าทำไมไม่ช่วยพ่อใหญ่เลย ไม่ต้องดราม่านะคะ ขอร้องจริงๆ เพราะว่า อ่า แป๋วเวลาแป๋วทำวิดีโออ่ะ แป๋วไม่ได้แบบว่าทำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วที่เวลาแป๋วทำเนี่ย ทีวันนี้ก็ลืมขาตั้งกล้องมา ก็เลยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ก็พากันทำช่วยกันทำ แต่แกส่วนมากแกไม่ค่อยให้แป๋วทำอะไรมากมาย ก็ช่วยช่วยๆ ไอ้ที่แบบว่า เพราะว่าลาก ลากไอ้ ไอ้ผักกระถินน่ะ เยอะมาก แล้วทีนี้อันไหนที่แบบว่าหนักๆอ่ะ แกไม่ให้แป๋วทำเลย
Something to look forward to.
อือฮึ อืม
Digging that out.
นี่ค่ะ
Not the first one.
แกก็ได้นี่ คอมพอตนะคะ ก็แกแบบว่าเอาพลาสติกออกอะไรออกก็เหมือนกับว่าเป็นปุ๋ยไปในตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ แกแต่แกก็ย้ายออกไปอีกที่หนึ่ง อันนี้คือที่แรกน่ะ แกตัด แกว่าจะเอาต้นไม้มาวางตรงนี้ แล้วทีนี้เห็นดินงามดินดี แบบไส้เดือนเยอะมาก แกก็เลยบอกว่า เออ ปลูกผักสวนครัวไว้กิน แบบว่าไม่ อันนี้ อันนี้คล้ายๆกับว่าไม่ได้ปลูกไปตลอดนะคะ แค่ปลูกแบบต้นเล็กๆอ่ะ ไอ้ต้นหอม ต้นผักชี ต้นหอมผักชีอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแกบอกว่าดิน ดินสวยดินดีมาก ก็เลยจะทำ แกก็เลยไม่เอาต้นไม้มาไว้ตรงนี้ละ โอเคค่ะ มีคำถามหนึ่งอยากจะถามมาก อ่า เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่แบบว่ารู้นะคะว่าต้นเนี้ย ต้นเนี้ย เนี่ย เนี่ย ต้นใหญ่ๆเนี้ย มีหลายกระถางเนาะ พ่อใหญ่แยกออกเนาะ แป๋วอยากทราบว่าเขาชื่ออะไร ต้นอะไรคะ แป๋วนี่ไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ ไม่ได้เรื่องเลย แป๋วไม่รู้เลยว่าเป็นต้นอะไร แป๋วก็เลยอยากจะถามนะคะว่าเขาชื่อเขาน่ะต้นอะไรคะ บอกแป๋วหน่อยนะคะ แป๋วจะได้แบบว่า เพราะว่าพ่อใหญ่อยากย้ายกระถาง อยากย้ายกระถางออกจากกระถางเล็ก เพราะว่า อ่า เขาต้นโตต้นใหญ่ แล้วก็เลยแบบว่าอยากจะย้ายออกให้ ให้ใส่กระถางใหญ่ แล้วทีนี้อ่ะ แป๋วก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร แล้วทีนี้จะได้แบบว่าค้นหาใน อ่า อินเทอร์เน็ตว่าดิน ดินที่เขา ดินเขาใช้น่ะ แล้วก็เขาชื่อต้นอะไร แล้วดินที่ใช้เนี่ยเขาชอบอะไร อะไรประมาณนี้ เพราะว่าตอนที่แยกออกมาเนี่ย แยกนานมากเลย แล้วเลยจำแป๋วจำไม่ได้ว่าดิน ดินเป็นแบบว่าแบบไหนเขาชอบดินแบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ดินด้วน ดินซุย ดินปนทราย ดินปนหินอะไรก็ว่าไป นี่ โอเคค่ะ ใครที่รู้นะคะ วานนะคะ บอกแป๋วหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเลย อันนี้แค่ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งแรกนะคะ ตรงนี้ที่แม่เอาหญ้า เอา เอา เอาไอเครื่องตัดหญ้ามาตัด เพราะว่าเอาออกหมดเลย เพราะว่าจะได้ปลูกต้น ต้นหอมผักชีไว้กิน อ่า แกก็เลยเอาแบบออกเนียบเลย ทั้งราก ทั้งอะไรสารพัดนี่ค่ะ นี่ เอาออกแบบนี้เลย ไปแบบช้าๆค่ะ เพราะว่าเมื่อวานแป๋วก็ไป อ่า ไปดูไอ้ ไอ้หนองปลา ลงจับปลากัน แล้วทีนี้วันนี้ก็มี ก็มานะคะ แต่แป๋วก็ไป ไปไปมามา แต่พ่อใหญ่อะไม่จำเป็น
Anyone want, anyone want to buy me a new rake?
<laughs> คาดหัก <laughs> แล้วทีนี้พ่อใหญ่แกก็บอกว่าเธอไม่จำเป็นต้อง ต้องให้ฉันอยู่ด้วย แกก็มา แล้วก็มา แล้วทีนี้แป๋วก็ไปแค่แป๊บเดียว แป๋วก็กลับมาก็มาดูแล้วก็มาช่วยกัน แต่ก็ช่วยนิดหน่อย เพราะว่าแกไม่อยากให้แป๋วทำอะไร เพราะว่าเวลาจับจอบอะไร เพราะว่าแป๋วเคยผ่าตัดมา แล้วทีนี้แป๋วทำงานหนักไม่ได้ แล้วทีนี้แกบอกว่า ถ้าเธอเจ็บท้องแล้วอ่ะ ใครเจ็บแทนเธอ บางคน บาง บางคอมเมนต์น่ะ เธอไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมาย เพราะว่าเขาไม่รู้จริงๆว่า เอ่อ เธอน่ะผ่าตัดมาแล้วเธอทำงานหนักไม่ได้ แล้วฉันน่ะเป็นสามีที่อาสาที่จะทำให้ทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องมีคนมาบอกให้เธอว่าเธอต้องทำอะไร อ่า ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแบบว่า เอาแบบว่า พูดให้ฟัง อะไรประมาณนี้ค่ะ ดูผู้ช่วย อันนี้ถ่ายคลิปแค่ประมาณสิบนาทีนะคะ ก็ยืนถือกล้องประมาณสิบนาทีนะคะ บางอย่างพี่แป๋วทำได้ แป๋วก็ไปทำ อ่า ไม่ใช่ว่า เอ่อ เพราะว่าแป๋วก็เข้าไปกวดหยักไย่ไปถูไปอะไรสารพัดในบ้าน อันเนี้ยที่แป๋วทำได้ อันที่ดรายหญ้าเนี่ยจับได้นิดหน่อยแล้วก็แกก็ทำจัดการเอง
Wouldn't be compost heap without a plastic bottle, would it?
อือฮึใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้เนาะ ทำแบบว่า ดูสิ พรวนดินแบบ พรวนแบบว่า เอ ไม่ให้แบบเหลือแบบรากหญ้ารากอะไรไม่ให้เหลือเลยอะ แล้วก็ปลูกของได้เลยอะ
As young as he used to be, you know.
อืม โอเคค่ะ Have a break, my love.
Well, when I get to it, halfway done.
อืม You only got past halfway?
Now, I've cut this in half.
Oh, okay.
And then I've got to dig that out.
อืม เหงื่อแตก เหงื่อแตก เหงื่อแตน ลุยแบบสุดๆ นี่นี่ เห็นไหม กองหญ้านี่นะคะ ก็คือกองหญ้าที่แกเอาออกจากตรงนี้ค่ะ
I love it after this rain. Life's really simple.
แล้วทีนี้เมื่อวานนี้ฝนตก ก็เลยทำง่าย โอเค so when when you done it, you we gonna start to do the visit house.
And then the dog. Yeah, I'll leave that side. I'll do that side after I've done the spirit house.
อือฮึเพราะว่าแกบอกว่าแกแกสัญญาว่าทำตรงนี้เสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ ก็จะไปพากันไปทำอ่าที่ศาล
Have you asked him about that?
Yeah, I already asked.
What?
อือฮึนี่ค่ะ อันนี้ท่อนไม้ออกเจออีกนะคะนี่ อันที่ท่อนที่ใหญ่ก็คือขนไปแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปกุมภาวากันไปทำธุระกัน พรุ่งนี้ยังไม่ได้ทำสงสัยจะเป็นมะรืน วันต่อไป คงจะเป็นวันอังคารที่จะได้มาทำนี่ค่ะ ก็จะมาทำออก แกก็จะได้ตัดต้นกระถินออก เพราะว่าเขาสูงแล้วกลัวรากเขาแบบยังไปแล้วก็ไปเจอทำให้กำแพงพัง นี่ค่ะ หญ้านี่เยอะมากเลย หญ้าเจ้าชู้เนี่ย มีคนบอกมาว่าเป็นหญ้าเจ้าชู้เนาะ เยอะมาก เดินไปไหนลำบากมาก โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ที่ให้คำแนะนำมา เอ่อ เอบอกว่า เอ่อ ให้คำแนะนำ ให้ทั้งให้คำปรึกษาให้คำแนะนำมานะคะ แป๋วก็ไปแบบช้าๆนะคะ เพราะว่าแป๋วก็วิ่งไปทางหนองปลามั่ง วิ่งไปมาทางนี้มั่ง พ่อใหญ่ก็ ทำได้เท่าที่ทำไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบางทีก็ เอ่อ ไปด้วยไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องที่แกจะต้องไปกับแป๋วอะไรประมาณนี้ แกก็เดินไปดู เมื่อวานนี้ก็เดินไปดูแวบๆ แล้วก็กลับมาก็มาทำนู่นทำนี่ของแก แล้วก็รดลงรดน้ำต้นมงต้นไม้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้ไปโนนสะอาดอีก ไปขนต้นไม้มาอีก เพราะว่า เมื่อวานนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ไปโนนสะอาด ตก ตก ตกแรงมาก แล้วทีนี้ต้นไม้ที่เหลือจากโนนสะอาดก็ส่วนมากก็จะเหลืออยู่ข้างนอก ไม่จำเป็นต้อง อ่า ไอ้รดน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคเดินทางนี้ จ้า ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกๆ เอฟ ทุกๆท่าน ทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ